อย่าหมิ่นหุ้นเล็ก อย่าคอยหุ้นใหญ่ อย่าเพิ่งกดข้ามไปไหน เพราะ อี พี นี้อาจทำให้พอร์ตคุณโตไวได้ krungsri The Coach คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ และตอนนี้อยู่กับโค้ชนิกครับ สวัสดีครับนี่คือสายงานของโค้ชเลยใช่ไหมฮะโค้ชเป็น
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ นักกลยุทธ์ครับ
นักกลยุทธ์อ่างั้นวันนี้นี่คือคนที่จะมาให้คำตอบเราเลยว่าทำไมถึงไม่ควรจะหมิ่นหุ้นเล็กเข้าเรื่องเลยฮะทำไมฮะ
ใช่ครับ จริงๆหุ้นเล็กเนี่ยมีเสน่ห์สามเรื่องนะครับ
อืม
ข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะสร้างพอร์ตให้โตเร็วโตไวเนี่ยหุ้นเล็กเนี่ยจะโดดเด่นเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ หากเราลงทุนในบริษัทที่ดี
อืม
ในจังหวะที่เหมาะสม
อ่าฮะ
อันนี้ผมมีสถิติมาให้ดูด้วย
เฮ้ย
อ่า
เราต้องว่าด้วยเรื่องสถิตินี่ไม่ให้พูดไปเรื่อย
ก็อย่างเช่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้นเนี่ยตัวดัชนี
ครับ
เอ็ม เอ ไอและดัชนี
อือฮึ
เอส เอส ซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นขนาดเล็ก
อ่าฮะ
ปรากฏว่า return หรือผลตอบแทนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และหกสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
ตามลำดับ
โอ้โห
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเทียบกับตัวหุ้นขนาดใหญ่หรือว่า
เซ็ต
เซ็ตร้อยปรากฏว่า
อืม
return เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
หรือแม้แต่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
อือฮึ
ผลตอบแทนของตัวหุ้นขนาดเล็กหรือว่า เอส เอส เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับตัวเซ็ตร้อยลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะคุณแบมจากสถิติเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดลงทุนในหุ้นตัวเล็กเนี่ยนะครับผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยจะเด่นกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นตัวใหญ่
อืมโอเคอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ครับผมจุดเด่นข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของกำไรสุทธิของหุ้นตัวเล็กเนี่ยมักจะฐานต่ำแต่ถ้ามาดู growth การเติบโตเนี่ยจะโตเด่นกว่าหรือสูงกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่
อืมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
มีตัวอย่างไหมฮะ
ยกตัวอย่างเช่นบริษัท A นะครับอยู่ในธุรกิจที่อยู่ในเมกะเทรนด์อย่างเช่นอุตสาหกรรมพวก tech ฐานกำไรปกติอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านต่อปีปีถัดมาทำกำไรได้เพิ่มขึ้นอีก
ครับ
สิบ ล้าน
อือฮึ
เป็น สามสิบ ล้าน
ครับ
growth การเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือบริษัท B เป็นบริษัทขนาดใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัว
ครับ อือฮึ
กำไรสุทธิปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้าน ทำกำไรสุทธิปีถัดมาเพิ่มขึ้นอีก สิบ ล้านเท่ากับบริษัท A หมายความว่ากำไรปีถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน คิดเป็น growth การเติบโตเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
คือเราจะเห็นว่ากำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ฐานมันต่างกันบริษัทที่เล็กโอ้โหสิบจากยี่สิบมันคือขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าบริษัทใหญ่มันดูขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมีความแตกต่างกันตรงนี้แหละด้วยฐานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะอันนี้ข้อที่สองข้อที่สามครับ
ข้อที่สามคือบริษัทขนาดเล็กเนี่ย business model มักจะเข้าใจง่ายเมื่อเทียบกับบริษัทขนาดใหญ่
อืม
เหตุผลเพราะว่าด้วยฐานธุรกิจอาจจะยังไม่ได้มีการกระจายการลงทุนมากเหมือนบริษัทใหญ่ทำให้นักลงทุนที่อยากจะลงทุนหรือศึกษาข้อมูลเนี่ยทำได้ง่าย
ครับ ลองยกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพได้ไหมครับว่า
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่ทำธุรกิจเรียบง่ายนะฮะล่าสุดเพิ่งเข้าตลาดมานี่เองนะเป็นผู้ให้บริการทำเด็กหลอดแก้วหรือ
อืม
ไอ วี เอฟ อันนี้ business model ของหลักๆก็คือทำเด็กหลอดแก้ว
อืม ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาใช่ครับ
เป็นธุรกิจเดียวที่ทำเลย จบ
ครับ
อ่า กับอีกแบบหนึ่ง
จริงๆมีบริษัทหนึ่งอยู่ในตลาดด้วย
อ่าฮะ
ผมขอยกตัวอย่างคือบริษัทเนี่ยเขามีธุรกิจทั้งธนาคารพาณิชย์ทำธุรกิจขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก
อ๋อเหรอฮะ
ครับใช่
อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะว่าถ้าบริษัทใหญ่ที่แบบทำในหลายๆอุตสาหกรรมหลายๆประเภทเลยเนี่ยเรายิ่งถ้าเราแบบตั้งใจศึกษาจริงๆมันก็ต้องไปศึกษาในทุกๆอุตสาหกรรมเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเนอะเปรียบเทียบให้ได้เห็นกันนะครับถึงความแบบธุรกิจเดียวก็ศึกษาได้ง่ายดีนะครับผมทีนี้มีข้อควรระวังไหมมาบอกข้อควรระวังให้ได้ฟังกันหน่อยฮะ
มีอยู่สามข้อ
นี่แบ่งเป็นสามข้อเหมือนกัน
ใช่
โอเคครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือในส่วนของสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ไม่ได้ทั้งในฝั่งของการซื้อหุ้นหรือขายหุ้น
และสภาพคล่องสำคัญยังไงฮะ
สมมติเราวางแผนที่จะซื้อหนึ่ง หนึ่งล้านเนี่ยบางทีอาจจะซื้อได้ไม่ครบเพราะจำนวนหุ้นในกระดานเทรดเนี่ยมีไม่เยอะ
อืมเมื่อกี้พูดในมุมของการซื้อ
ครับ
การขายก็เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
อืม
สมมติเราอยากจะขายหุ้นราคาเนี่ยนะแต่คนที่ตั้งซื้อหรือตั้งบิดเนี่ยอาจจะมีไม่พอจำนวนหุ้นที่เรามีเพื่อให้ขาย
โอเคอันนี้ข้อที่หนึ่งที่ควรจะรู้เอาไว้ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองครับคุณแบมก็คือในส่วนของผลประกอบการของบริษัทขนาดเล็กเนี่ยมักจะผันผวนมากกว่าบริษัทขนาดใหญ่
อืม
บริษัทขนาดเล็กเนี่ยเนื่องจากบางทีแหล่งเงินทุนเขาอาจจะมีไม่เยอะเมื่อเทียบกับบริษัทขนาดใหญ่ทำให้อาจจะโดนทั้งเทคโนโลยี disruption
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทพวกสื่อ
อืม
เดี๋ยวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าภาพของอุตสาหกรรมมันก็เปลี่ยน
ครับ
สื่อออนไลน์เข้ามาเยอะ
ใช่
ทุนจากต่างประเทศเข้ามา
อ่าฮะ
ทำให้กำไรเนี่ยอาจจะไม่ smooth เหมือนในอดีต
สามารถมีความผันผวนนี้เกิดขึ้นได้อันนี้ข้อที่สองข้อสุดท้ายฮะ
ข้อสุดท้ายนะครับก็คือบทวิเคราะห์ในการศึกษาหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะไม่เยอะเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเวลาอยากจะศึกษาเนี่ยมีข้อมูลในการเข้าถึงจำกัด
ได้ทราบไปเป็นที่เรียบร้อยกับทั้งสามข้อนะฮะที่เป็นข้อดีในการลงทุนในหุ้นตัวเล็กแล้วก็ข้อควรระวังอ่ะสุดท้ายนี้โค้ชนิกครับอยากให้ฝากถึงทุกๆคนที่กำลังเริ่มสนใจละที่จะลงทุนในหุ้นตัวเล็กโดยเฉพาะเลยฮะเชิญครับ
สำหรับภาพรวมการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งเสน่ห์และความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งปิดใจในการลงทุนหุ้นขนาดเล็กเพราะถ้าเกิดเราสามารถที่จะหาหุ้นที่ดีในจังหวะที่เหมาะสมมีโอกาสที่เราจะสร้างผลตอบแทนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่เราวางไว้ได้ครับ
โอเคขอบคุณโค้ชนิกมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมและนี่คือรายการ
ครับสวัสดีครับ
krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นะครับใครที่ชอบกดแชร์กันเยอะเลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกดด้วยกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ติดตาม อี พี ต่อๆไปก่อนใครกันเลยแล้วก็ติดตามทุกช่องทางของ krungsri Simple นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยวันนี้แบมกับโค้ชนิกไปก่อนครับสวัสดีครับ